ถ้าหากคุณมีหนี้และต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังจัดขึ้นนะคะ ให้ฟังคลิปนี้ค่ะว่าถ้าคุณอยากที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยโครงการนี้นะคะ เขาจัดขึ้นมาเพื่อจะช่วยคนที่มีหนี้อยู่ทุกๆประเภทเลยค่ะ ที่เป็นหนี้ในระบบนะคะ ถ้านอกระบบไม่นับนะ หนี้ในระบบไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ สินเชื่อการเกษตรค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ <coughs> อยู่ในระบบเนาะ ก็สามารถที่จะอ่ามามาลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับความช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็เงื่อนไขก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ นอกจากว่าถ้าเรานะคะมีหนี้เนาะ ก็ให้เราค่ะเข้าไปลงทะเบียนนะคะ ในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยวจอยจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนเลยก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราอะมีหนี้ประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วก็ สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เราอะค่ะ เขาเข้าร่วมโครงการนี้หรือเปล่านะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือเราจะต้องมาเช็คตัวเองค่ะว่าเรามีรายรับรายจ่ายยังไงเท่าไหร่ นั่นคือการมาดูความสามารถของตัวเราค่ะว่าในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถผ่อนชำระหรือจ่ายหนี้ค่ะได้เท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือสามสิ่งนะคะที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลก่อน เพราะว่าในการเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ที่จะจะทิ้งเอาไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ ไม่ต้องรีบมากนะคะ ก็คือว่า คุณสามารถลงทะเบียนนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นก็มีเวลาอีกตุลาพฤศจิกา สอง เดือนด้วยกันนะคะ ก็ให้เราลองหาข้อมูลของตัวเองก่อนนะคะ อ่าให้เรียบร้อยค่ะว่าเช็คให้ให้ดีๆค่ะว่าเรามีหนี้อะไรบ้างนะคะ สินเชื่ออะไรบ้างที่เรามีบัตรเครดงบัตรเครดิตมีกี่ใบมีเท่าไหร่ยังไงนะคะ แล้วแล้วก็เจ้าหนี้เราเข้าร่วมไหม ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเข้าร่วมอยู่นะคะ เพราะว่ามีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ถึงหกประมาณหกสิบกว่านะคะ หกสิบกว่าสถาบันการเงินนะคะ ก็ถ้าหากว่าเราเช็คทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ว่าโอเคฉันมีหนี้กับที่นี้อย่างนี้ แล้วเรามีรายรับรายจ่ายเรามีความสามารถอะค่ะในการที่จะจ่ายหนี้ เท่าไหร่นะคะ ก็ให้เราเข้าไปลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นพอเราลงทะเบียนแล้วนะคะ อ่าให้เรารอสิบประมาณสิบแปดวันนะคะ สถาบันการเงินค่ะที่เราที่เราเป็นหนี้อยู่นะคะ เขาจะติดต่อเรากลับมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เจรจาแล้วก็อ่ารู้ว่าเราจะจัดการนะคะกับหนี้เรายังไงได้บ้างเนอะอ่ะวันนี้เราเอาเท่านี้นะคะ ไปเช็คดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะจะมาให้รายละเอียดในส่วนอื่นๆนะคะ ตรงนี้คือถ้าใครนะคะ ลองฟังดูแล้วไปลงทะเบียนแล้วหรือจัดการตัวเองยังไงแล้วนะคะ ก็ลองพิมพ์มาบอกจอยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจอยจะบอกด้วยว่ามันจะมีคำเตือนอื่นๆอีกอย่างเช่นว่า งานนี้นะคะ หรือว่าโครงการนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ให้ระวังแบบพวกมิจฉาชีพเอาไว้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่งงนะคะ จะได้จะจะทยอยทำมาให้แบบเป็นตอนๆเป็นเรื่องๆไปนะคะ จะได้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ก็ใครมีหนี้นะคะ ก็ไปจัดการให้เรียบร้อยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีวินัยนะคะ เราเอาเงินเข้ามานะคะ <laughs> เราก็จำเป็นที่จะต้องคืนเขานะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ แต่ว่าถ้าหากว่า อ่ามันมีวิธีกระบวนการขั้นตอนอะไรที่มันจะทำให้เราแบ่งเบาภาระเราแล้วทำให้เราแบบสามารถที่จะชำระหรือว่าจ่ายหนี้เขาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ